จังหวัดตากประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อรับทราบสถานการณ์โควิด สิบเก้า การบริหารจัดการวัคซีนและพิจารณาจัดตั้งโรงพยาบาลสนามค่ะ
ที่อาคารหอประชุมจังหวัดตาก ศาลากลางจังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมี นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ นายวรานนท์ยิ้มมงคลและนายศักดิ์ชัยโชติมานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก คณะกรรมการโรคติดต่อและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม สำหรับฝั่งตะวันตกห้าอำเภอชายแดนร่วมประชุมผ่านระบบ วิดีทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด โดยที่ประชุมรับทราบสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดตาก ส่วนการบริหารจัดการวัคซีนจังหวัดตากมีเป้าหมายผู้รับวัคซีน แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โดส รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้ว สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดส เข็มที่สองจำนวน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง โดส รวม สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหนึ่ง โดส ส่วนสถานที่กักกันตัว Local Quarantine ได้จัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว ทั้งที่อำเภอเมืองตาก บ้านตาก สามเงา วังเจ้า แม่สอด และอำเภออุ้มผาง ยกเว้น อำเภอพบพระ แม่ระมาด และท่าสองยาง อยู่ระหว่างสรรหาสถานที่กักกันตัว ขณะที่หอผู้ป่วยเฉพาะกิจ โควิด สิบเก้า หรือ Hospital จะได้ประสานกับโรงพยาบาลและภาคเอกชนจัดตั้งขึ้นเพื่อลดความแออัดของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลหลัก ส่งเสริมการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมความร่วมมือด้านสาธารณสุข เศรษฐกิจและสังคม ระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาสังคม รวมทั้งสร้างความมีส่วนร่วมของชุมชนด้วย นอกจากนี้ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้ใช้อาคารอเนกประสงค์และศูนย์กีฬา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก เพื่อใช้เป็นโรงพยาบาลสนามขนาด หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เตียงของจังหวัดตากอีกหนึ่งแห่ง นอกเหนือจากที่ค่ายวชิระปราการ แปดสิบถึงสองร้อย เตียง และที่สนามกีฬาห้าอำเภอชายแดน ห้าสิบถึงห้าร้อย เตียง โดยยังไม่มีกำหนดการเปิดใช้งานโรงพยาบาลสนามดังกล่าว เนื่องจากโรงพยาบาลหลักยังมีจำนวนเตียงเพียงพอสำหรับรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ แต่ให้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนในเบื้องต้น เพื่อรองรับหากเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิดจำนวนมากในภายหน้า ขณะเดียวกัน ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้เน้นย้ำให้ทีมสอบสวนโรค โดยเจ้าพนักงานโรคติดต่อเข้าไปดำเนินการสอบสวน และควบคุมโรคกรณี เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ด้วยความรวดเร็ว